วันนี้เราจะมาซักเสื้อปักไหมกันนะคะ พระเอกของเราคือน้ำยากันสีตกนะคะ ขั้นแรกเราก็จะแช่ผ้าในน้ำยากันสีตกก่อนซักหนึ่งรอบนะคะ อันนี้คือเราแช่ผ้าไว้10 นาทีนะคะ สีก็จะตกออกมาแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็จะนำเสื้อนะคะ ไปซักในผงซักฟอกที่เราเตรียมน้ำไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะขยี้ขยี้นะคะ ซักทำความสะอาด สังเกตดูว่าน้ำจะดำมากเลยนะคะ เพราะว่าสีตกหนักมาก เราก็จะมาล้างน้ำสะอาดนะคะ ล้างไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตว่าทุกครั้งที่เราขยี้ขยี้ก็จะน้ำก็จะดำๆออกมาเรื่อยๆนะคะ สีส่วนเกินก็จะออกมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะซักไปเรื่อยๆค่ะ ซักหลายๆน้ำเลยจนกว่าน้ำจะใส อันนี้คือเราซักหลายน้ำมากแล้วนะคะ น้ำก็จะแบบใสขึ้นแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะฟิกสีรอบที่2นะคะ รอบที่2เราจะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปด้วย หลังจากเราไปตากปรากฏว่าสีไหมยังไหลอยู่นะคะ ยังเปื้อนอยู่ เราก็จะเลยนำมาซักใหม่ด้วยสบู่ขจัดคราบของเรานั่นเอง เราก็จะใช้สบู่ถูๆไปตามรอยสีตกนะคะ แล้วก็ใช้น้ำล้างออก แล้วเราก็ทำการฟิกสีอีกรอบสรุปเสื้อตัวนี้ฟิกสี3รอบนะคะ แต่หลังจากฟิกรอบที่3ก็คือไม่ตกแล้วค่ะ